ครับสวัสดีครับ พีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับวันนี้มานำเสนอรถไถเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นยันมา เค อี สาม มีสองตัวนะครับ ตัวนี้ใช้งานมาสามร้อยแปดสิบห้าชั่วโมง ตัวนั้นใช้งานมาสองร้อยสี่สิบเจ็ดชั่วโมงสิบสามแรงนะครับสิบสามแรงสามสูบเป็นเครื่อง Direct Injection มีแปดเกียร์เดินหน้าอ่าแปดเกียร์เดินหน้านะครับสองเกียร์ถอยหลัง ยางสังเกตยางนะยางคันนี้ใหม่มากเหมือนกับยางใหม่เลยสองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับมาสภาพไม่สวยสี สีไม่งาม ก็เลยปรับปรุงสีให้น่าใช้ พร้อมโรตารี่นะครับพร้อมโรตารี่เมตรยี่สิบทั้งคู่นะครับถึงทั้งคู่เก็บสีให้น่าใช้ทั้งทั้งสองคันนะครับ น้ำ น้ำยังเขียวอยู่เลยครับน้ำมาจากญี่ปุ่นยังเขียวอยู่เลยไม่ได้เติมน้ำเลยน้ำยังเดิมๆส่วน เครื่อง ตัวเครื่องปิดฝาเช็คไม่ได้เช็ค เครื่องไม่ได้นะครับ